สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้ ได้ย้ายอ้อยไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นมา ช่วงบ่ายของมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกมาแห้ง แต่ว่าบ่โดน ก็เลยต้องหยุด การกบอ้อยหรือถมอ้อยไว้ก่อน รอให้น้ำแห้งก่อน จั่งสิถมได้พี่น้อง เนื่องจาก อ้อยเรายังหงน้ำอยู่ แล้วก็ถ้าเราเอาล้อน้อยลงไป ก็สิมีปัญหาในการติดได้พี่น้อง เนื่องจากดินยังเหนียวอยู่ ต้องรอให้แดดออกมื้ออื่น ให้ถูกแดดถูกลมจักมื้อก่อน จั่งสิทำการฝังกลบได้ ก็ดีที่ว่า ตอนเช้า เราบ่ได้ถมอ้อยหรือฝังอ้อยก่อน ก่อนฝนสิมา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเราพี่น้อง ถ้าเหลียวบนเหลียวเบิ่งเทิงฟ้า ก็สิยังมีรุ้งกินน้ำอยู่พี่น้อง เพราะว่าฝนเพิ่งตกผ่านไป ทางบ้านพี่น้อง มีสภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้บ่น้อพี่น้อง ถ้ามีก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปเด้อพี่น้อง ตอนนี้เริ่มแดดออกแล้ว ก็ถือว่าตกมาแรงพอสมควร แต่หั้งบ่โดนพี่น้อง ถ้าโดนนี่โอ้ก็คิดยากอยู่ดอกพี่น้อง ปลูกอ้อยปีนี้ เจอแต่ฝนพี่น้อง ปลูกเที่ยหนึ่งเที่ยสองก็เจอฝนตลอด หมานฝนอายุปีนี้ แต่ว่าน้ำก็บกเร็วอยู่ดอกพี่น้อง คือสิบ่เกินแลงนี้ น้ำก็คือสิบกแล้ว เพราะว่า ถ้าบ่มีการตกสะสมมาอีก ความห่างร่องก็อยู่ประมาณ เมตรยี่สิบพี่น้อง ใส่รถจักรร่องหรือยกร่อง ใส่คนยาย ก็แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้อง ถ้าบ่ใส่แรงงานคน ก็สามารถ ใส่รถปลูก จ้างรถปลูก แต่ถ้ามีความสะดวก ที่สิใช้แรงงานคน ก็สามารถ ใช้คนปลูกได้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ